สวัสดีค่ะ นุ่นสุสิรินยิ่งเกียรติกุลนะคะ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าว ผู้สื่อข่าวด้วย แล้วก็เป็น content creator ของศูนย์สื่อสารวาระทางสังคม และนโยบายสาธารณะ ตัวย่อก็คือเพจ The Active นะคะ ซึ่งเป็น sub เป็น unit หนึ่งที่อยู่ในไทย พี บี เอส หรือว่าสื่อสาธารณะของไทย พี บี เอส นะคะ ตอนนี้ก็ทำทั้งบทบาทในหน้าจอทีวีด้วย แล้วก็บทบาทของสื่อออนไลน์ด้วยค่ะค่ะนุ่นมองว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะ ข้อมูลมันค่อนข้างล้นหลามมากๆ คือเราสามารถดูโทรศัพท์มือถือแล้วก็ปัดซ้ายปัดขวา คนดูเนี่ยสามารถเลือกที่จะหยุดดูก็ได้ หรือว่าที่จะปัดทิ้งก็ได้นะคะ อำนาจเนี่ยมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือในโลกออนไลน์เกือบทั้งนั้นเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมก่อนว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์มีเพจต่างๆที่พยายาม create เนื้อหาได้ดีมากๆ บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นนักข่าวด้วยซ้ำนะนุ่นยกตัวอย่างเช่น บางคนที่พูดความเชี่ยวชาญทางการเมือง ความเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจ พูดมาเพราะว่าเขาสามารถเกาะติดแล้วก็รู้ข้อมูลเรื่องนั้นเนี่ยลึกจริงๆ แล้วก็ทำเพจส่วนตัวของตัวเองจนมีคนติดตามมาก กลายเป็นชุมชนที่สามารถพูดคุยเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้ด้วยกันได้เลยค่ะ แต่ความต่างระหว่างคนที่มีความเชี่ยวชาญและมีความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งเลยนะคะ สำนักข่าวอย่างของไทย พี บี เอส เนี่ยจะมีกระบวนการสำคัญก็คือมีกองบรรณาธิการ มีการนำข่าวเนี่ยมา recheck ข้อมูลต่างๆด้วยตัวเอง มีการรีวิวรายงานต่างๆ วิจัยต่างๆ ก่อนที่จะออกไปสู่หน้าจอทีวี อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้อง recheck ความถูกต้องก่อนที่จะนำเสนอข่าวจริงๆ ซึ่งในบางครั้งนุ่นเชื่อว่านักข่าวออนไลน์อาจจะไม่ได้ recheck อาจจะนำเสนอข่าวในช่วงเวลานั้นๆเลย อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ ถัดมาค่ะคือเรื่องของการอ้างอิงข้อมูลแหล่งข่าวต่างๆ เวลานำเสนอไปแล้วเราจะต้องอ้างอิงข้อมูลว่าอันนี้มีที่มามาจากที่ไหนเว็บไซต์อะไรงานวิจัยอะไร เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเหมือนการให้เกียรติด้วยเนาะ ถ้าเรามีต้นตอข้อมูลแล้วเราพูดไปเลยว่าข้อมูลมาจากไหน คนดูก็จะสามารถไป refer ได้ ข่าวออนไลน์ทั่วไปที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นเพจกระแสต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการนำเสนอข่าวทำให้คนมาพูดคุยเป็นพื้นที่การแลกเปลี่ยนได้ แต่สำหรับ สิ่งสำคัญที่สำนักข่าวสามารถทำได้มากกว่าความน่าเชื่อถือคือสามารถกำหนดทิศทางของสังคมได้ค่ะ เราตั้งประเด็นข่าวที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมได้ อย่างเช่นเรื่องม็อบเรื่องการเมืองอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะยังไม่เกิดความรุนแรงแต่มันส่อเค้าและว่ามันจะมีม็อบมันจะมีการทะเลาะวิวาทกันไหม เราสามารถกำหนดทิศทางให้สังคมชวนกันคิดชวนกันคุย เพื่อกำหนดและป้องกันความรุนแรงต่างๆ ความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือในบางอย่างที่สังคมไม่เคยไม่เคยพูดถึงมาก่อน เช่นปัญหากลุ่มชาติพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ อคติต่างๆของความหลากหลายทางเพศ สำนักข่าวก็มีส่วนสำคัญที่สามารถกำหนดทิศทางหรือว่าประเด็นเหล่านี้ได้เหมือนกันเนาะ ส่วนในแง่ของผู้ประกาศในความคิดของนุ่นเนาะผู้ประกาศก็จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างเรื่องของการระบุแหล่งที่มา แล้วก็เราจะเล่าสถานการณ์ปัจจุบันได้ เราก็ต้องมีการทบทวนการรีวิวงานข้อมูลจริงๆ งานวิจัยต่างๆ หรือมีแหล่งที่มาที่ชัดเจน ทั้งแหล่งที่มาที่เราข้อมูลมาด้วย แล้วก็แหล่งที่มาอย่างแหล่งข่าวที่เราไปเกาะติดนะคะ เราก็ต้องอ้างอิงว่าเราได้ข้อมูลนี้มาจากใคร ศาสตราจารย์ท่านไหน นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์คนไหน เราก็ต้องอ้างอิงให้ครบถ้วนด้วย เพราะว่าการอ้างอิงเนี่ยมาจากปากคนที่พูดจริงๆเนี่ยมันเป็นการเซฟตัวเราด้วยว่าข้อมูลมาจากแหล่งข่าวเนาะไม่ใช่ข้อมูลมาจากเรา เราไม่ได้พูดเอง เราไม่ได้วิเคราะห์เองนะคะ แต่ถ้าเราจะวิเคราะห์เอง เราก็ต้องมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงข้อมูลด้วย เชื่อมโยงความจริงอะค่ะ เพื่อที่ทำให้รู้สึกว่าใกล้ตัวคนฟัง ใกล้ตัวผู้ฟังให้ได้มากที่สุด อันนี้ก็เป็นบทบาทสำคัญเหมือนกันของผู้ประกาศหรือว่านักข่าว และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการใส่ความคิดเห็นนะคะ การเป็นผู้ประกาศการเป็นนักข่าวจะต้องไม่ใช่การใส่ความคิดเห็นที่ใส่สีตีไข่ มันต้องเป็นการเอาข้อมูลมาเชื่อมโยงแล้วก็เล่าตามความจริง แต่มันอาจจะชวนคิดชวนคุยชวนตั้งคำถามได้ แต่ต้องไม่ใช่ความคิดเห็นที่นำไปสู่ความขัดแย้งค่ะ ออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายโลกมากๆ เพราะมันเป็นความเรียว และมันเป็นความตรงนั้นเนี่ยก็คือรายงานเดี่ยวนั้นเลย สิ่งที่เราต้องตระหนักมากที่สุดคือคำพูดเนี่ยเราต้องเราต้องนึกแล้วนะคะว่าคำพูดเนี่ยแม้บางอย่างจะเป็นการแสดงจุดยืนไม่เถียงนะคะ นักข่าวทุกคนสามารถมีจุดยืนทางการเมืองได้ แต่ว่าจะแสดงออกมาแค่ไหนมีผลกระทบกับสังคมแค่ไหนเรื่องนี้ต้องคิดใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นว่าเราเชียร์คนนู้นเราเชียร์คนนี้ขนาดนั้นได้ แต่สิ่งที่เราควรทำมากที่สุดคือการนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงให้กับสังคมได้รู้ ส่วนความคิดเห็นที่นุ่นบอกไปช่วงต้นว่าเราไม่ควรที่จะใส่ความคิดเห็นใส่สีตีไข่เลยโดยเฉพาะข้อความที่มันปลุกระดม การที่เราไม่ดูข้อมูลที่ไม่มีแหล่งข่าวอ้างอิงชัดเจน หรือว่าดูข้อมูลที่บิดเบือนปลุกระดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นผู้บริโภคที่เรามีอำนาจอยู่ในมือ เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนข้อมูลข้อความหรือว่าข่าวที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงได้เหมือนกันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่นุ่นคิดว่าเราสามารถทำได้นะคะ ดังนั้นความรับผิดชอบกับข้อมูลที่คุณพูดออกไปอ่ะมันมีส่วนสำคัญมากๆ เพราะว่าไม่ใช่ประชาชนทุกคนที่สามารถรับรู้หรือกรองข้อมูลข่าวสารได้เท่ากัน บางคนมีประสบการณ์มีข้อมูลเบื้องหลังอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องนึกถึงว่าเนี่ยเรามีคนดูรอเราอยู่นะ สิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบในทางบวกทางลบต่อสังคมแค่ไหน มันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้คนทำสื่ออะค่ะตระหนักเนาะว่าเนี่ยคนดูโซเชียลคนใช้โซเชียลเยอะมาก ไม่ใช่แค่วัยกลางคนด้วยนะ มีวัยสูงอายุด้วยนะ โดนหลอกเยอะแยะเลย มีวัยเด็กเล็กเด็กน้อยที่เขาอาจจะได้ยินคำหยาบคำไม่เหมาะสม หรือเขาอาจจะนำไปใช้ได้ มีนักเรียนอีกมากมายอะค่ะ ที่เราอาจจะต้องนึกว่านี่เป็นฐานคนดูที่เยอะมากๆสำหรับโลกออนไลน์ด้วยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักข่าวน้องๆนักข่าวที่อยากจะมาทำช่องของตัวเองก่อนเลยนะคะ ว่านุ่นเองไม่ได้จบนิเทศศาสตร์เนอะนุ่นก็จบรัฐศาสตร์ จบจิตวิทยาเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้และทำได้ อย่างที่นุ่นบอกไปว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนมากๆ ไม่ใช่นักข่าวแต่อย่างใด แต่ว่าเขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะ เขาเป็นเล่าข่าวเศรษฐกิจได้ เพราะเขาอยู่กับเศรษฐกิจการลงทุนที่เขาชื่นชอบ และเขาเล่าได้ เพราะว่าเขาสามารถที่จะค้นคว้า และถ้าเกิดคุณจะทำให้ช่องของคุณเนี่ยสามารถเป็นพื้นที่ชุมชนพูดคุยกันได้อะค่ะ สิ่งสำคัญก็คือการรับผิดชอบต่อสังคมอย่างที่บอกไปตัวเลขคนที่ดูออนไลน์นี่เยอะมากๆ เขาจะอยู่กับคุณหรือเขาจะปัดทิ้งมันเป็นอำนาจของเขา แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือการรับผิดชอบคำพูดที่ตัวเองพูดออกไปอะค่ะ แต่สิ่งสำคัญถ้าคุณจะเป็นนักข่าวที่น่าเชื่อถือด้วย แล้วก็ยึดถือจริยธรรมของการทำข่าว อย่างแรกเลยคือคุณต้องไม่บิดเบือนข้อมูล การพาดหัวข่าวที่มันแบบอ่านปุ๊บตีความปั๊บแบบนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันมันค่อนข้างเร็วไปเร็วมากๆ ผิดคำเดียวอะค่ะ มันก็เหมือนเป็นการบิดเบือนความจริงไปแล้วด้วยเหมือนกัน ดังนั้นการพาดหัวข่าว การที่จะแบบตั้งโจทย์ก่อนที่จะคุยหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งสำคัญต้องไม่บิดเบือนเนาะ ในความ create เนี่ยมันมันสามารถนำเสนอความสนุกสนานบันเทิงได้อย่างหลายๆเพจที่แบบอุ๊ยอ้าวอะไรอย่างเงี้ยนุ่นคิดว่ามันก็เป็นความสนุก ต้องไม่สร้างความสับสนนี่เป็นแบบเอออาจจะเป็น character คุณที่แบบเสียดสีหรืออะไรเงี้ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันต้องมีความจริงอยู่ในนั้น มันคือความข่าวคือความจริงต้องย้ำตรงนี้นะ ต้องไม่ตัดสินเป็นศาลเตี้ย การจะทำเพจ การจะทำอะไร คุณต้องไม่มานั่งตัดสินคนนู้นคนนี้ด้อยค่าคนนู้นคนนี้ต้องยึดหลักว่าสิ่งที่นำเสนอไปมันเป็นประโยชน์กับคนดูไหมฐานคนคนดูคุณเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้ว คุณไม่ใช่ศาลเตี้ยของสังคมที่จะพาสังคมมาตัดสินใครต่อใคร จริงๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นอาชีพนักข่าวออนไลน์จริงๆก็แนะนำว่าก็มาสมัครสำนักข่าวออนไลน์ก็ดีนะคะ เพราะว่าเพราะว่าในสำนักข่าวออนไลน์ค่ะ ถ้าเราถ้าเรารักจะทำช่องตัวเองเราก็จะทำแบบสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เรารู้เฉพาะทางถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าจะมาเป็นข่าวเนี่ยนุ่นก็แนะนำว่าก็มาเรียนรู้ในสำนักข่าวออนไลน์เลยเพราะเขามีทีม มีกระบวนการในการคัดกรองข่าว นักข่าวเองก็บอกอเป็นคนกำหนดประเด็นกำหนดทิศทาง นักข่าวเป็นคนที่ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวจริงๆ ก่อนจะมาออกคุณก็อาจจะต้องผ่านกระบวนการการพูดคุยการคัดกรองข่าว แล้วก็ recheck ด้วยอะค่ะว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันตรงกับที่แหล่งข่าวพูดไหมแหล่งข่าวพูดมาแบบนี้ เราก็ไปดูหลักฐานซิว่ามันเป็นที่มามันมีอะไรบ้างแล้วเหมือนตรงกับที่เขาพูดไหมคือมันเหมือนมันจะมีกระบวนการของการวิเคราะห์ข้อมูล recheck ข้อมูลนะคะแล้วก็มันจะมีกระบวนการของการตรวจสอบต่อไปด้วย ซึ่งบางทีเนี่ยแหล่งข่าวคนนึงพูดมาเนี่ยพอมันผ่านกระบวนการของสำนักข่าวปุ๊บแล้วเนี่ยมันอาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่มันสามารถตรวจสอบสังคมในวงกว้างได้มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นก็แนะนำอะค่ะว่าถ้าใครอยากจะเป็นแบบนักข่าวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยในเวนึงคุณอาจจะสนใจอยากจะเป็นเปิดช่องของตัวเองแบบนั้นก็ทำได้ แต่ก็อย่าลืมสิ่งที่ ต้องระมัดระวังด้วย ส่วนอีก way นึงถ้าคุณอยากจะเป็นนักข่าวจริงจังเลย แล้วก็แบบน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นนักข่าวที่ทำประโยชน์ เพื่อตีแผ่สังคม เพื่อสะท้อนสังคม เพื่อกำหนดทิศทางอะไรบางอย่างของสังคม ก็มาทำงานในสำนักข่าวออนไลน์เลยค่ะ มันก็จะได้เป็น way ที่ชัดเจนว่าเออเนี่ยฉันจะไปเส้นทางนี้อะไร ก็อยากจะฝากว่าตอนนี้สำนักข่าวเนี่ยมันมันเร็วมาก แล้วก็มีการแข่งขันกันสูงมากๆเลยนะคะ จริงๆนุ่นก็เป็นทั้งเหมือนกึ่งๆออนไลน์ on air ด้วยทำทีวีมาก่อน ก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นรุ่นพี่ที่อาจจะต้องปรับตัวไปในโลกออนไลน์เหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข่งขันกันสูงอะค่ะ ดังนั้นก็อาจจะต้องฝากถึงน้องๆส่งกำลังใจแล้วกันคนที่มาเรียนรู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าลืมความเป็นตัวเองอะค่ะ แล้วก็สำนักข่าวออนไลน์เนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราแตกต่างได้คือเราอาจจะต้องหาสิ่งที่เราชอบหรือว่าเอกลักษณ์ของเราที่มันอาจจะต้องแบบ ค่อยๆหา ค่อยๆฝึก skill ทักษะของนักข่าวเป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเอกลักษณ์ที่มันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในตลาดสำนักข่าวออนไลน์ได้อะมันก็ต้องแข่งขับเคี่ยวกันพอสมควรนะคะเหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าคุณจะมีเอกลักษณ์หรือไม่ก็ตาม แต่ว่าอย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือข่าวคือความจริง น้องๆต้องอย่าลืมตรงนี้นะคะ การรายงานข่าวก็ต้องเป็นความจริงเพื่อสังคมค่ะ จริงๆแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนเลยนะคะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของการเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวของทางไทย พี บี เอส นะคะ ช่องทางที่สามารถดูพี่นุ่นได้นะ ก็มีรายการตรงประเด็นค่ะ รายการพลิกปมข่าว แล้วก็รายการอนาคตประเทศไทยนะคะ ตรงประเด็นจะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ จะเป็นนโยบายประเด็นข่าวนโยบายที่เกี่ยวกับประเด็นสังคมเป็นส่วนใหญ่ การเมืองก็มีค่ะ แต่ว่าเราจะเน้นไปที่นโยบายสาธารณะ หรือว่าถ้าใครติดตามทางไลฟ์ทางเพจของไทย พี บี เอส ไม่ทันจริงๆเนี่ยก็สามารถติดตามในช่องทางของเว็บไซต์ไทย พี บี เอส ได้ หรือว่า search ที่ Google รายการตรงประเด็นมันก็จะขึ้นมาเลย เป็นตอนๆเลยนะคะ ไปกดดูได้เลย หรือว่าพลิกปมข่าวตอนนี้ตอนนี้หยุดไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงเลือกตั้งกำลังมา แต่ว่าถ้าน้องๆสนใจก็พลิกปมข่าว search ไปที่ Google ก็จะขึ้นเป็น list เหมือนกันในเว็บไซต์ของไทย พี บี เอส นะคะอีกรายการหนึ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้คือรายการอนาคตประเทศไทยช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งค่ะ ถึง หกโมงของทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนที่ทำงานร่วมกันด้วยนะคะ ในรายการนี้ก็จะเกี่ยวกับประเด็นการเมืองล้วนๆเลยค่ะ ที่จะมาลองวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองเนาะเพื่อกำหนดอนาคตประเทศไทยไปด้วยกัน เช่นเดียวกันก็ search Google ได้หรือว่าไปทางเว็บไซต์ของไทย พี บี เอส ก็ได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้ค่ะ นอกจาก YouTube นะคะ เว็บไซต์ไทย พี บี เอส แล้ว นอกจากช่องทางของ Facebook แล้วนะคะ ก็ยังมีช่องทางออนไลน์ด้วย อย่างที่บอกคือเพจ The Active อันนี้จะเป็นของศูนย์สื่อสารวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะ โดยเฉพาะ จะมีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับนโยบายเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย มีผู้สื่อข่าวหลายคนนะคะที่อยู่ในนี้ร่วมกับนุ่นด้วย จะมีทั้งบทความพอดแคสต์นะคะ แล้วก็มีคลิปด้วย คลิปเนี่ยจะเป็น คลิปยาวเลยค่ะที่นักวิชาการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสังคมภัยพิบัติ สิ่งแวดล้อม นโยบายการเมืองมีทุกเรื่องเลยนะคะ อยู่ในนี้หมดเลย น้องๆก็สามารถไปติดตามได้ ใต้บทความเนี่ยก็จะก็จะมีอยู่เลยว่ามีพี่ผู้สื่อข่าวคนไหนนะที่เขียนบทความนี้ก็ลองไปลองไปศึกษาดูได้นะคะ เพราะว่านอกจากหน้าจอแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนนี้โลกออนไลน์มันมีหลายแพลตฟอร์มมากๆ ทั้ง YouTube Podcast ด้วยฟังแต่เสียงก็ได้ หรือบทความก็ได้หรือฟังแต่คลิปสั้นๆก็ได้ TikTok ก็มีทางเพจ The Active ติดตามกันได้ค่ะ